สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ชั้น 4 อาคารผู้โดยสารขาออก เดินมาจากฝั่งโร BC ที่เป็นการเดินทางภายในประเทศครับ แล้วเราก็ผ่านประตู 2 มา เพื่อที่จะลงไปข้างล่างชั้น 3 ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูร้านค้าร้านอาหารที่อยู่ชั้น 3 กันว่ามีร้านไหนที่เปิดอยู่บ้าง หรือร้านไหนที่ปิดปรับปรุงหรือหยุดให้บริการไปแล้ว ลงลิฟต์ชั้นเดียวก็ถึงครับ นี่เลยที่แรกจะเป็นโรงพยาบาลสมิติเวชครับ เปิดให้บริการอยู่ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเคาน์เตอร์ของธนาคารกสิกรไทยก็เปิดให้บริการครับ ร้านอาหารร้านแรกเป็นร้านเทสคาเฟ่ครับ ร้านนี้มีขายหลายอย่างครับ ทั้งข้าวและก๋วยเตี๋ยว ราคา 299 บาทเป็นเซตเลยครับ นี่ไงลูกค้ามาแล้ว ร้านนี้จะมีเซตเมนูหลายหลายแบบราคา 299 ครับ ร้านอีชั่นหยุดให้บริการ เป็นร้านอาหารออกแนวไทยๆนะครับ มีกุ้งแช่น้ำปลาด้วย ร้านไชน่าทาวน์เปิดให้บริการครับ ผัดไทย 192 บาท อาหารจีน ข้าวราดต่างๆ แถมฟรีเกี๊ยวซ่าด้วย เครื่องดื่มก็มีครับ เบอร์เกอร์คิงหยุดให้บริการแล้ว หยุดมานานสักพักด้วยครับ แต่ตอนนี้วันที่ 7 กรกฎาคมก็ยังปิดอยู่ บอนชอนยังเปิดให้บริการนะครับ มีเซตเมนูไก่เกาหลีให้เลือกหลายรายการเลย ถัดมาเป็นร้าน Starbucks ครับ ยังคงเปิดให้บริการอยู่นะ Starbucks เป็นร้านสำคัญครับ ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่โถงทางเดินแรกครับ ถัดจากห้องน้ำ บริเวณนี้เคยเป็นร้านอาหาร S&P Airport Cafe 1 นะครับ ปิดปรับปรุง ร้านนี้ใหญ่พอสมควรครับ ของ S&P King Power Tax Free ก็ปิดครับ อยู่ตรงข้ามกับ Dean and Deluca ที่เปิดให้บริการ ตั้งตรงนี้ทำเลดีด้วยนะ มีเมนูข้าวหลายราคาหลายเชื้อชาติ หลากหลายมากเลยครับ โดยเฉพาะเมนูพิซซ่า และเมนูเครื่องดื่มก็มีนะ ฝั่งซ้ายจะเป็นร้านนายอินร้านหนังสือครับ ปิดปรับปรุง ถัดมาก็จะเป็นร้านขายยาร้านบูสนะครับ ปิดปรับปรุงเหมือนกัน ซูชิเดน หยุดให้บริการครับ ของยังอยู่ที่เดิมเลย จากป้ายจะเห็นว่าเขียนไว้ปรับปรุง 10-30 เมษายน 63 แต่ตอนนี้ยังปิดให้บริการต่อเนื่องครับ โถงทางเดินที่ 2 แล้ว Top 10 Thai Cuisine ครับ ปิดปรับปรุงเหมือนกัน ถัดมาจะเป็นร้าน Kin Restaurant ครับ ปิดปรับปรุง อีกร้านหนึ่ง ต่อจากห้องน้ำนะครับ ก็จะเป็นห้องละหมาด ห้องละหมาดยังให้บริการปกติครับ ร้านกาแฟ Blue Cup Coffee หยุดให้บริการ แต่ยังเช่าพื้นที่อยู่นะครับ ของยังอยู่เหมือนเดิม มีกาแฟครับ มีเครื่องดื่ม ร้าน S&P Thai Restaurant and Bakery 2 นะครับ หยุดให้บริการ เป็นร้านใหญ่พอสมควรครับร้านนี้ ถัดมาเป็นร้านลีคาเฟ่ หยุดให้บริการเช่นกันครับ ร้านนี้ขายอาหารทั้งฝั่ง East และฝั่ง West เลยนะครับ ข้าวผัดของไทยหรือแม้แต่อาหารฝรั่งก็มีครับ ติดจากร้านมีคาเฟ่จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ที่ปิดปรับปรุงไปนะครับ ร้านอาหารที่นี่สามารถ take away ได้อย่างเดียวครับ ไม่สามารถนั่งกินที่ร้านได้ ทางเชื่อมไปโรงจอดรถนะครับ สามารถเดินต่อไปที่โรงจอดรถได้เลยจากจุดนี้ เอาละครับทุกคน วันนี้ก็น่าจะได้เห็นร้านที่อยู่ชั้น 3 ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิพอสมควรละ หากใครผ่านมาก็ลองมาแวะทานดูได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกด subscribe ให้ด้วย ขอให้ทุกท่านปลอดภัยครับ สวัสดีครับ